มาแล้ว ภาพแรกน้องทะเล ลูกชายก้อยกับหนุ่มตูน น่ารักน่าชังมาก ก้อย รัชวิน และตูนบอดี้สแลม เผยภาพแรกหลังคลอดลูกชาย น้องทะเล หน้าตาน่ารักน่าชัง เพื่อนดารา และแฟนคลับร่วมแสดงความยินดี ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง ก้อย รัชวิน และตูนบอดี้สแลม หลังสาวก้อยได้คลอดลูกชายคนแรกพร้อมตั้งชื่อให้สุดน่ารักว่า น้องทะเล เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งก้อย และตูน ก็ได้ออกมาเผยโฉมภาพของน้องทะเลให้แฟนๆได้ชมกันเป็นครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่าภาพแรกของเราสามคน ด้านสาวก้อยก็บอกว่าวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพแรกของเราสามคน ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรที่ส่งมาถึงก้อย พ่อตูน และน้องทะเลจากใจ ขออภัยที่มาดึก แม่เพิ่งให้นมเสร็จค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆดารา และแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดี และต้อนรับหนูน้อยทะเลกันยกใหญ่ ทั้งบอกว่าน้องทะเลน่ารักน่าชังมาก และอวยพรให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกด้วย